สวัสดีค่ะช่วงนี้มีคนถามมาเยอะเลยนะคะว่าข่าวใหญ่ที่ร่ำลือกันน่ะมันคือข่าวอะไรนะโอ้โหวาสนาก็ไม่อาจรู้ได้นะแต่ว่าถ้าพูดถึงข่าวลือที่ได้ยินมาในห้วงเร็วๆนี้นะมีถึง3ข่าวเลยนะคะข่าวแรกเนี่ยเรื่องของบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะที่ก็มีการยืนยันแล้วนะว่าคือเจตจำนงเนี่ยต้องการที่จะลาออกเพราะว่าไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เนื่องจากปัญหาสุขภาพนะแต่ว่าบิ๊กแดงเนี่ยไม่ได้ป่วยติดเตียงนะก็อย่างที่รายงานไปนะว่าเป็นหัวใจเส้นเลือดหัวใจกับเส้นเลือดสมองที่ต้องการการพักผ่อนนะแต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่ได้มีรายงานใดๆนะว่าจะได้ลาออกมาหรือไม่นะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีกระแสข่าวว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ตามนะฮะส่วนกระแสข่าวลือที่2เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของคนแดนไกลนะแต่ว่าไม่น่าจะใช่คุณทักษิณหรือว่าคุณยิ่งลักษณ์นะแต่ว่าไม่ขอพูดถึงให้รอดูกันเองว่าจริงหรือไม่จริงนะก็ลือกันมาหลายรอบหลายครั้งแล้วนะส่วนข่าวที่3เนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับท่านอ้นนะคะวัชเรศรวิวัชระวงศ์นะคะ ย้ำนะคะว่านี่เป็นข่าวลือนะคะว่าการกลับมาไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นครั้งที่3ของท่านอ้นเนี่ยนะคะมีข่าวลือนะคะว่าจะกลับมาพร้อมกันคือท่านชายทั้ง4เลยนะคะก็คือทั้งท่านอ้วนนะคะท่านอ้นท่านอ่องแล้วก็ท่านอินนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวลือนะคะ เพราะว่าท่านอ้นนะคะจะมาเพียงคนเดียวค่ะเดินทางคนเดียวนะคะครั้งนี้เนี่ยท่านอ่องน้องชายก็ยังไม่ได้มาด้วยนะเพราะว่าท่านอ่องเนี่ยเคยบอกไว้แล้วนะว่าท่านอ่องเนี่ยจะต้องประสานเรื่องของด้านการแพทย์เรื่องการสอนนักศึกษาแพทย์อะไรให้ลงตัวกว่านี้นะคะเพราะเดี๋ยวท่านอ่องเนี่ยก็จะเดินทางมาแยกทริปกับท่านอ้นนะคะแต่ว่าการมาไทยครั้งที่3ของท่านอ้นนี้นะคะก็จะมาเน้นในเรื่องของการไปท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ การทำงานนะในการช่วยเหลือสังคมนะเช่นที่ท่านอ้นเคยทำมาทุกครั้งที่กลับมาเมืองไทยนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยท่านอ้นจะมาอยู่นานหน่อยนะคะเพราะว่าตั้งใจว่าท่านจะอยู่ถึงสงกรานต์เลยนะคะเพราะว่าก็จะถือว่าเป็นสงกรานต์แรกของท่านอ้นในรอบหลายสิบปีเลยนะคะเพราะว่าสงกรานต์บ้านเราเนี่ยดังมากนะ Water Festival เนี่ยนะท่านอ้นเองก็อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศนะแล้วยิ่งในยุคนี้เนี่ยรัฐบาลหรือว่าโดยกระแสโลกแล้วเนี่ยก็โอ้โหนะสนใจเรื่องของสงกรานต์ไทยนะที่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะเพราะฉะนั้นนะท่านอ้นก็อยากที่จะมาร่วมประเพณีสงกรานต์นะแต่ว่ายังไม่มีรายงานยืนยันนะว่าท่านอ้นเนี่ยจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนจะอยู่ที่กรุงเทพไปถนนข้าวสารที่โอเลื่องชื่อหรือว่าจะไปนู่นเลยนะถนนข้าวเหนียวขอนแก่นหรือจะไปที่ไหนนะอันนี้ไว้รอติดตามกันนะเพราะว่าท่านอ้นเนี่ยนะก็จะเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันสองวันนี้ละค่ะในสัปดาห์นี้นะวันสองวันเนี่ยท่านก็จะมาแล้วนะคะ โดยการมาครั้งนี้นะคะโหก็นะได้ข่าวนะว่าจะไปหลายที่เลยไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้หรือแม้แต่ฝั่งตะวันตกนะคะก็ ท่านก็อยากจะเดินทางไปนะตรงไหนเป็นสถานที่สำคัญของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงท่านก็อยากที่จะไปเที่ยวแล้วก็เอาไปเล่าให้ฝรั่งฟังด้วยนะแล้วก็ช่วยโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยนะแต่ที่แน่ๆนะคะคือท่านอ้นเนี่ยก็ยังเป็นห่วงแล้วก็รักเด็กๆนะท่านก็พยายามจะดึงองค์กร การกุศลหรือว่าภาคเอกชนต่างๆเนี่ยมาช่วยพี่น้องประชาชนคนไทย ในรูปแบบที่ท่านคิดว่าท่านพอจะช่วยได้นะแล้วเราก็ต้องไม่ลืมนะว่าท่านอ้นเนี่ยมาครั้งก่อนก็ได้ทำบัตรประชาชนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแถวจังหวัดนนทบุรีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการมาครั้งนี้เนี่ยก็นะในฐานะของประชาชนคนไทยคนหนึ่งเช่นกันนะ โดยได้รับการแจ้งจากทีมงานของท่านอ้นด้วยนะคะว่า ทีมงานในประเทศไทยเนี่ยบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านอ้นนะฮะอยากจะขอบคุณคือการต้อนรับของพี่น้องประชาชนคนไทยเวลาท่านอ้นไปในจังหวัดต่างๆนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านอ้นห่วงก็คือว่าท่านก็นะถือเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งนะอันนี้ท่านคิดอย่างนี้เสมอนะแต่ว่าพี่น้องประชาชนบางทีเวลาท่านเจอท่านในพื้นที่เนี่ยก็เหมือนกับว่าอาจก็มี ย่อตัวคุกเข่าหรือว่ามีพวงมาลัยอะไรให้นะอันนี้จริงๆแล้วท่านอ้นบอกว่าไม่อยากต้องให้มีการเตรียมการอะไรแบบนี้เลยนะตรงไหนขอได้ก็ขอเลยว่าอย่าเลยนะแล้วเราก็จะเห็นนะว่าถ้าตรงไหนมีประชาชนลงไปคุกเข่าหรือไปย่อตัวอะไรเนี่ยท่านอ้นก็จะย่อตัวลงไปตามเลยนะอันนี้ก็เหมือนเป็นการฝากมานะบอกว่าท่านก็อยากที่จะใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาเหมือนที่ท่านเป็นมานะในฐานะพี่น้องประชาชนในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งค่ะ นี่นะก็อยากจะมาใช้ชีวิตเรียบง่ายนะท่องเที่ยวไปที่ในที่ตรงนั้นตรงนี้ทานของอร่อยอร่อยนะที่เป็นอาหารไทยที่มีชื่อเสียงนะนะเหมือนเช่นครั้งก่อนนะที่ท่านมาท่านก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือเลยนะเจ้าดังของคลองบางกอกน้อยเลยนะ เชื่อได้ว่านะการมาไทยครั้งที่3ของท่านอ้นนี่นะพี่น้องประชาชนก็คงจะคุ้นชินแล้วค่ะเพราะว่าอีกหน่อยท่านก็คงไปไปมาๆนะเพราะว่าท่านก็ มีบัตรประชาชนมีทะเบียนบ้านอะไรอยู่แล้วนะสิ่งไหนที่จะมาช่วยสังคมไทยช่วยในเรื่องของสถาบันแล้วก็ช่วยในเรื่องลดความเหลื่อมล้ำได้นะท่านก็ยินดีนะคะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ทีมงานของท่านอ้นนะในประเทศไทยได้ฝากมานะเพราะฉะนั้นเราไว้รอดูภารกิจของท่านอ้นกันค่ะก็กำลังจะเดินทางมาประเทศไทย วันนี้มาแค่สั้นๆแค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ